สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มี ได้ของมาใหม่ครับ เดี๋ยวจะให้วัยรุ่นเขาแกะครับ ทำอะไรลูก
ใช้งาน
งานอะไร
งานออนไลน์
งานออนไลน์
อะไรอะ
มาจะเล่นเกม นี่
อะไร
ไม่รู้ อ่านดูคืออะไร
คืออะไร มันไม่มีบอกคืออะไร
แกะได้
ไม่มีมีดไม่มีมีด
แกะดูดิ ไปหามาแต่งั้นนะ แกะเลยไม่ได้บอก
อะไรอะ
นี่ดิ
มีลูกขนด้วย
นี่อะไร
หม้อ
หม้อ
ไม่รู้อะไร
อะไร cooking set นี่ก่อน อันนั้นเหรอ
อันนี้อะไรอะ
อะไรนี่
เตาเฮ้ยเตาเล็กนี่
เตาเล็ก เอ้า มีอะไรบ้าง เอามาดู
เดี๋ยวแกะเตาก่อนเลยแล้วกัน
ได้อะไรมากี่อย่าง
มีสองอันนี่กล่อง
ได้สองอัน มีอะไรบ้าง
ดำกับกล่องเขียว
กล่องดำคือ
กล่องดำคืออะไรไม่รู้เปิดเอง
แกะออกมาปุ๊บ มี
ดำแล้วก็คู่มืออะไร คู่มือการใช้เหรอ
เปิดดูดิ
เอ้ย มันใส่ไอ้ตัวนั้นเลยกระป๋องแก๊สอะ ใส่กระป๋องแก๊สด้วย
มีกระป๋องแก๊สด้วย แกะดูก่อนนะ
มันใส่ฟองแมสอะ เล็กน่ารักจ้ะ ตัวสีแดงด้วย สรุปคืออะไร
นี่ก็ดูคู่มือดีก็ใช้งานยังไง
ก็เอา กระป๋องแก๊สใส่เหรอ
ใช่เหรอ นี่ step หนึ่ง
แล้วอันนี้ เอามาจากไหน
step หนึ่งเปิดออกมา
11
step 12อันนี้อะไร ใส่กล่องเข้าไป ใส่แก๊สเข้าไป แค่นี้แหละ ก็กางออกแค่นั้นเอง ปึ๊บ
เอออย่างจริง
เดี๋ยว บอก นี่ นะ อันนี้คือ คิดว่าเป็น
แก๊ส โอเค
เตาแก๊สปิกนิก เตาแก๊สแบบ
แล้วไอ้ใบนี้มันมาจากไหนเนี่ย
มันเป็นสองรุ่นไง มันมีรุ่นแบบ ขาแบบนี้ กับรุ่นที่มัน
อันนี้ของเรารุ่นแล้ว
อันนี้ของเรารุ่นนี้ ลองดูมีอะไรอีก
อันหนึ่ง อะไร
ได้อะไรมาบ้างนี่ เตาแก๊ส ขยับไปนู่นดิ
ตะแก๊สแล้วก็
นั่งด้วยดิ เป็นยังไง
ถุงดำเอาไปใส่ของได้
รุ่นอะไรไม่เห็นบอกเลยเนี่ย
ไม่รู้รุ่นอะไรบ้าง
อันนี้บอกว่า Cooking Set นะครับ เป็นหม้อสนามนะไม่รู้ว่าเป็นหม้อไว้ออกไปแคมปิ้งนะครับ รุ่น SY 200 นะครับ นี่ out of door ใช่ไหม
นี่ไงเจอแล้ว
แกะมาเป็นไง เป็นถุง
ถุงมีแต่พีด้วย
เรามานับดูมีอะไรบ้าง
มีอันนี้แล้วก็เดี๋ยว
แกะดูก่อน
ใหญ่อยู่นะ เป็นลูกเสือได้เลย
ไม่ได้ไปแล้วเขาไม่ให้เธอไปหรอกเธอทำอย่างงั้นมันจะคว่ำไหมนั่นน่ะ
ซื้อเซตนี้ไป ไม่รู้เหมือนกัน แต่เธอพีออกมาก่อน เล็กดีนะ ใช้ง่ายดีด้วย
อ้าว
โอเคมีฝาหม้อ
ฝาหม้อ
ถ้วยตวง
ดูอ้าวมีอะไร
มีสองอัน อันนี้มีสองอัน เนี่ย ก็สกอตไบรท์
มีคู่มืออะไรให้มาไหม ที่การใช้มีเปล่าไม่มี
ไม่มีนะ เฮ้ย อันนี้กางได้ด้วย สร้างได้ เป็นหม้อนะคะ หม้อ เล็กๆนะ มันเหมือนถาดใส่ขนมอะที่เขาไปทำเค้กอะ นี่ก็เป็นตะกระทะ
กระทะ สุดท้ายเขาให้มากี่อัน
อันนี้
มีอะไรบ้างเอ้า
รวมนั้นก็8
หม้อนี้สำหรับ
ก็ หม้อต้มแกงต้มน้ำ
อันนี้หุงข้าวก็ได้ก็จะหุงข้าวแล้วก็
ฝาหม้อ
ฝาหม้อ
ทำไม มันปิดอันนี้ไม่ได้อ๋อมันไม่ได้
ก็กระทะก็ไม่ต้องปิดไง
สกอตไบรท์สี
ใช่ไหม แล้วก็มีอะไร
สะอาดมากถ้วย
อันนี้คือ
กันร้อนได้ไหมเนี่ย
เป็นถ้วยนะไว้ตักข้าวกินมั้ง
นี่อันนี้เหมือนแบบที่ตักน้ำซุปอะยังไง
เออน่าจะใช่ดึง
ดึงไงอ๋อให้เขาให้แบบดึงเล็กๆก่อน เนี่ยตักน้ำซุปอย่างนี้ได้
อืม
เออดีอันนี้ก็ตักข้าวนะแต่พี่ตักข้าว
อือฮึ
สวยดีนะ
เป็นไง
กระทะ
ลองเล่นเลยไหม ทำอะไร
จะทอดจริงเหรอ
มี
ทอดอะไร
มีอะไรมาด้วยไหมวันนี้
ไม่มีอะไรเลย
เหรอ
มีแต่ข้าวสารเนี่ยเอามาเก็บ
ข้าวสารอยู่ไหม
ไม่รู้อยาก
เออจำได้ว่า มีแก๊สกระป๋องอยู่ ไปเอาดิไปดูดิเห็นไหมหาดูในรถดิ ก็ดีสั่ง อุปกรณ์ ทำครัวนะครับแบบสไตล์
เลยปริมาณเพิ่มขึ้น
ในป่านะ
มาแล้ว
ก็
ตั้งไว้โดดเด่นเหลือเกิน
ในเซตนี้เขาให้ ซื้อมาจาก Lazada นะครับมาเป็นเซตจริงๆ คือเซตเนี้ยมันจะมีแค่หม้อกับถ้วยกับกระทะนะครับ
แกะไหม
แต่นี้ ร้านเขาเอามารวมกันเขา ใช้ ให้ไม่ใช่ให้นะครับขายเป็นเซตที่มีเตาแก๊สมาด้วยนะครับ
เฮ้ยถ้าเราเอา
ก็คือก็ในราคาที่ไม่กี่บาทก็พอได้นะครับ300กว่าบาท
ไขควงออก เอาไขควงออกมันก็จะเอานี่ออกได้แล้วก็เอา
เนาะรวมส่งแล้ว ก็หมุนดิ
หมุนยังไง หมุนหมุนอย่างนี้เหร็อ
ก หมุนอย่างนั้นแหละ นะเห็นไหม
เฮ้ย
ก็กดน็อตตรงนี้ไว้ด้วย
เนี่ย
แค่นั้นก็พอแล้วหลวมๆดึงออกเลย ก็ฉีกออกเลย
เออง่ายดีเขาก็ไปทำก็ใส่ถ้วยได้ไหม
ใช้ถ้วยอะไร
หรือว่ามันรั่ว หรือเปล่า
กันไว้คืนมันหลวม ฝาหม้อ อันนี้มันขนาด
สีสวยเชีย
กี่เซนเราก็ไม่ได้วัดนะ เพราะว่า ในคู่มือให้มาเป็น
พกง่ายดิมีถุงให้ด้วย
frying pan นะครับ158นะครับ158นี่เป็นความกว้างเนาะ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ pannikin size 136นะครับหม้อนะครับตัวหม้อ136มิล นะครับกระทะ158มิลนะ อันนี้เขาบอกว่าไซส์นี้ก็คือ ไซส์ขนาด2คนอิ่มนะครับ2คนอิ่ม
เก็บไว้เหมือนเดิม
แล้วก็มาดูที่เตาแก๊สเนาะ
จะได้ไม่เกะกะ
เตาแก๊สก็คือ
เปิดฝาเลยอ่ะ
แกะฝาได้แกะฝาได้
เก็บฝา เก่งเลย
งัดออกด้านข้างไง
เป็นยังไงโอ้ได้ละ
ทำเหมือนไม่เคยทำ
ไม่เคยเก็บ ก็หนูไม่เคยเก็บ
แล้วก็ดูล็อกในเวลานั้นก็ดูล็อก
ทำไมไม่สนิทอ่ะ
เสียบเข้าไปตรงๆแล้วก็หมุน
หมุนอย่างเงี้ย ทำไมไม่ได้
กรอบล้างเสร็จนะครับ ก็ เตาเนี่ยนะครับจะใส่กับแก๊สกระป๋องเนาะแล้วก็ มีขาที่ไว้รองหม้อแล้วก็ขารองเตานะครับอันนี้พับได้หมดเลย นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ แล้วเปิดก็เปิดแก๊สมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ไฟติดยัง
โชย
ไฟติดแล้วนะครับแต่ว่าเปลวมันจะใสมากจนแทบจะมองไม่เห็นไฟนะครับ
เห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไฟไหม
ไม่เห็นอยู่
เหรอเอาอะไรมาอังคงร้อนน่าดูเลยใช่ไหม
<laughs>
ไฟแรงมากเลยครับเดี๋ยวให้พี่บีลองต้มน้ำดูเนาะ
เดี๋ยวหนูไปใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำมาหน่อยนึงดิ เอาพี่บีอยากลองเตาครับ ลองตั้งให้มันตรงกลางหน่อยวะ อีคำว่าไก่อ้าว
เอาเลย
เปิด
เปิด ไม่เปิดอันนี้เหรอ
ครับ เยอะไปนะ มาแล้ว โอเคอันนี้ เปิดแล้วนะครับนี่พี่บีเขาจะลองต้มน้ำอันนี้มานานะครับแต่ว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ ดีได้ พัสดุส่งมาถึงก็เลยลองแกะเล่นดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูอีกสักหน่อยนะฮะว่ามันจะเดือด แค่ไหน
ตรงด้ามเสียมน่ะ ล่วงเข้าไปดูดิในผ้าเขียวน่ะ ล่วงเข้าไปในนี้ มีรู มีสามไขนั่นแหละปูยัดเข้าให้ตรงนี้
ไม่ใช้หม้อไม่ได้ใช้หม้อเหมือนเดิม
ทำไม
ไม่ได้ใช้ไข่อ่ะ ไม่ได้ใช้กระทะ
ได้ไข่มาจากไหน
ไข่
ขโมยไก่ไข่ไก่ในรังมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
<laughs> ไก่หนูเอง
ไก่ตัวเองเหรอ
ใช่
อ๋อพอดีนะครับ
เดือดยัง
พี่บีเขาไปได้ไข่ไก่มาจาก
เดือดแล้ว
ไอ้ไก่ที่เขาเลี้ยงไว้นะ
ทิป
ไก่
ทิป
เจ้าทิพย์เหรอ มันไข่เหรอ
<laughs>
เอาใส่ดิใส่ดิ กินต้มไข่ก็ได้เอาอันนี้ โอเคครับพ้อดีได้ต้มไข่พอดีเลย
ได บ๊ายบา ย
ลองเทสดู เฮ้ยเก็บใบหนึ่งไว้ทอดดีกว่าดิเอาออกมาใบหนึ่งได้ไหม
โอ้
เดี๋ยวพ่อเอาให้เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวใช้ตะพีมาเอาตะพีมา
ถ้าพีมี
กลัวมันร้อนเนี่ย
ไหนๆก็ไหนๆนะครับ
เดี๋ยวทดลองตะพีเฉย
อันนี้เป็นทัพพีใช่ไหม
ช่วยมาให้หน่อย ช่วยมาให้
เอาถ้วยมาให้ใส่หน่อย ก็ไหนๆก็ลองหม้อก็ลองกระทะด้วยเนาะมีไข่สองใบเนาะ
ใช่
ดูดิมันจะทอดได้กินไหม
เฮ้ยน้ำมันเดือดเลยอ่ะ
เดือดเลยก็เปิดไฟขนาดนี้เนาะ เอาปิดฝาหน่อย
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปไหนล่ะ
บ๊ายบายลูกตัวแรกของทิพย์
มันไม่มีลูกไก่ตัวเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง เดี๋ยวให้พี่บีเขาไปหาน้ำมันมาไว้ทอดไข่เนาะ
เดี๋ยวหนูไปหามัน
ไปทอดไข่ไป เอาเป็นไข่เจียวหรือไข่ดาวไข่เจียวเนาะไข่เจียวเนาะ
ไข่เจียวก็ได้
นะครับ หากิจกรรมให้เด็กๆเล่นครับ อยากออกแคมป์เหลือเกินครับก็เลยพามาอยู่นาซะเลย นะครับอันนี้ก็เดือดแล้วครับโมโหมากเลยครับตอนนี้ปุ๊บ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 เลยครับ โอเคเนาะ ต้มไข่ได้สักพักแล้วน่าจะสุกแล้วเปิดดู คิดว่าได้สุกแล้วแหละเนาะ
ดอดปุด
สรุปว่า
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมันเลยไม่ได้ทอด ก็เลยมาต้มสองใบใช่ไหม
แล้วก็ ใช่แล้วก็
เดี๋ยวต้มข้าวเสร็จจะให้พี่บี หุงข้าว นะหุงข้าวด้วยหม้อนี้แล้วก็ ด้วยเตาแก๊สเล็กเนาะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีหุงด้วยโอเคไข่คงสุกแล้วนะครับเอาไข่ออกเลยกันเนาะ
โอเคไข่ออกเลย น่ากลัว
ตัก ปิดไฟสิลูก
ไปก่อน
เอาน้ำร้อนเทออกก่อนแล้วเอาข้าวมาล้างเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวพ่อไปเทให้ อ่ะ นี้ ทำไงก่อน
ข้าว ล้างข้าวก่อน
ล้างข้าวเอาโอเคล้างข้าวเอา
ขวดน้ำที่เราเตรียมมา ที่นี่
ล้างในหม้อเลย ข้าวก็ไม่ได้เก็บกาก ล้างเหมือนหุงข้าว
ล้าง
หม้อไฟฟ้าเลย
ร้อนๆเลย
ร้อนดิหม้อมันร้อน น้ำใส่อีก
ประมาณนี้
เสร็จปุ๊บ
สีดอก
เอา ไปรินน้ำออก รินเอาเม็ดยาออกด้วย
เดี๋ยวหนูจะร้อนด้วย ร้อนไหม
ไม่ร้อนหรอกมันเย็นแล้ว
มันจะเย็น ไม่หมายถึงหม้อมันอะ
ระวังพี่บีนะครับ ล้างน้ำเสร็จแล้วนะครับ
ก็รินน้ำ
ก็จะรินน้ำใส่เยอะไหม
ใส่นิดเดียวก็พอ
นี่กวาดข้างๆที่มันอยู่นี่อันนี้ออกดูดิ นั่นแหละ คิดว่าจะสุกไหม
ไม่รู้อะ
น้ำพอไหม
พอละมั้ง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง พอ
เยอะเกินแล้วเป็นข้าวเปียก มีน้ำพีแถมด้วย
เหมือนเดิม ทำไง
ปิดฝาหม้อก่อนเลย
ปิดฝาหม้อก่อนปุ๊บ
แล้วก็ ปิดไฟ
จุดไฟ วางไปต้องใช้ไฟแค่ไหนเนี่ย
ใช้ประมาณอ่อนๆก็ได้
ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อย พอมันก็จะเดือดค่อยมาลดลง นะ ตามสูตรเลยนะครับ
นี่มีทัพพีด้วย
วิธีการก็คือเอาข้าวสารไปล้างนะครับแล้วก็ รินน้ำออก จากนั้นก็เติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ เมื่อเราหุงข้าวไฟฟ้าเลยนะครับ เปิดไฟแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ อีกสักพักเดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะได้กินไหม
ไม่น่าได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเคยหุงแต่หม้อไฟฟ้า
เคยทำไหมแบบเนี้ย
มีแต่ย่าทำ
มีแต่ย่าทำแล้วตัวเองไง
ไม่เคยทำ
ระหว่างนี้เรามานั่งคุยกัน
อะไร
เรา คิดว่า จะได้กินข้าวดิบหรือว่าข้าว สุกหรือว่าข้าว ไม่
น่าจะไม่อะ ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยไม่รู้ เป็นครั้งแรกนะครับปกติพี่บีหุงข้าวนี้เป็นไหม
ไม่รู้เหมือนกัน หุงข้าวหน่อย
หุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้าหุงได้ไหม
หุงได้หุง
หุงได้กินไหม
ได้กิน
ยังไง
<laughs>
นะครับจริงๆแล้วพี่บีเขาหุงข้าวเป็นนะครับ แต่นี้เขายังไม่เคยหุงข้าวด้วยเตาแก๊ส แล้วก็ เตาแก๊สปิกนิกด้วยหม้อก็หม้อปิกนิก นะ รออีกสักพักนะครับเดี๋ยว
เราจะใช้ตะพีตักข้าว
อยากใช้ทัพพีตักข้าว อันนี้คือนำเสนอทัพพีตักข้าวเลยใช่ไหม
ทำไมพ่อไม่ต้มไข่พร้อมกับข้าวมันพ่อทำมาตลอด
ก็ ตอนนี้จะ
พ่อชอบเอาไข่วางไว้ในหม้อข้าว
ก็ตอนนี้จะหุงข้าวไงไม่ได้ต้มไข่ด้วยก็ต้มไข่แล้วลองไปแล้วว่ามันใช้งานได้แล้วว่ามัน ใช่ไหม
ใช่ก็มันใช้ได้แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้ปอกไข่เลยไหม
ฮะ
ปอกไข่เลยไหม
ไข่จะสุกไหม ต้มแป๊บเดียวเนี่ย
มันไข่ลวกอ่ะ
ฮะ
หนูว่าเป็นไข่ลวกอ่ะ
มันไข่ลวกอ่ะ
ไข่ลวก5 นาที
ใช่หรือเปล่า
มันร้อนไหมเดี๋ยวเทน้ำใส่ด้วยจะได้ไม่ร้อน
ไข่น่าจะยังไม่สุกอ่ะ
พ่อคิดว่าอย่างนั้นเหรอ
ต้มไปแป๊บเดียวเอง
หนูก็ว่าไม่สุกอ่ะ
ได้กินข้าวมาแล้วลองเปิดดูดิลูก
เฮ้ยเดี๋ยว
เดือดแล้วโอเคเดี๋ยวสักพัก
กดเลย
ไม่นานนะเนาะ ไม่กี่นาทีเอง
เดือดเร็วนะ แต่แก๊สเขาก็เยอะดิ
วันไหน เรา มานาเรามาหุงข้าวกินกัน
พี่กิโล
หอมนะครับตอนนี้ถ้าเผื่อได้กินก็จะเป็นกินหม้อหุงข้าว ที่เราเคยหุงกับหม้อไฟฟ้านะครับ เหมือนกันเลยนะ แค่ตอนนี้เราหุงไปเท่าไหร่1ถ้วยใช่ไหม
ใช่ถ้วยนี้
1ถ้วยนะ ลูกสาวบอกว่าทำไมพ่อไม่เอา ไข่และใส่หม้อหุงข้าวเลยนะจริงๆแล้วไข่เนี่ยมันก็ ยังไม่สุกดีหรอกใส่ไปเลยดีไหม
ใส่ไปเลยก็ได้
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยสุกพร้อมกันทีเดียว
พอแต่พีให้หน่อยนึกว่าร้อน
เดี๋ยววางเลยนั่นแหละ นะครับทำแบบวิธีชาว
พ่อชอบทำแบบเนี้ย
แคมป์นะครับ ไม่สุกไม่โทษใครนะโทษพี่บีนะครับ
เอา
เอ้า
หนูไม่ผิดพ่อบอกให้เป็นคนรีวิวเอง
ข้าว เหรอ
ใช่
พอเราหุงข้าวไปพอมันจะเดือดขนาดนี้นะครับ ให้เราหรี่ไฟลงนะครับ
คนก่อนไหม
ไม่ต้องคน
รู้สึกว่าตะพีข้าวนี่จะใช้ไม่ได้นะ มันสั้นเกิน
นี่ หรี่ไปหน่อยนึงนะครับ
ตะพีข้าวเลย
พอหรี่ ได้ ประมาณนี้นะครับ
พ่อลองเปิดไฟแรงสิ
เปิดแรงมันก็ไหม้สิ
เออนะ
ไว้แค่นี้นะครับ
กินน้ำ
เดี๋ยวเรายังไม่รู้เวลาของหม้อกับเตานะครับว่าเขาจะแมทกันแค่ไหน นะ มาดูตอนมันสุกแล้วกันนะครับ อันนี้อะไร
กับข้าว ชื่อกับข้าว
จะทำกับข้าว
มันชื่อกับข้าว
ไก่ชื่อกับข้าว
ตอนแรกจะตั้งชื่อมันว่าขาวมันตัวสีขาวพี่ว่าพูดว่าข้าวก็เลยตั้งชื่อมันว่ากับข้าว
กับข้าว
<laughs> กับข้าวมันชื่อกับข้าว
มันอยากเป็นกับข้าว
<laughs> แล้วจะเลี้ยงมันโตไหนก็จะกินมัน <laughs> เนี่ยก็ต้องกินเหมือนเดิมเลยเนาะข้าวเนาะ
กินมันไหม
กิน
จะกินตอนไหน
ให้มันโตกว่านี้เองมันไม่อิ่ม
เอาเลยไหม
เอาเลยก็ได้
ตัวมันเล็กไป นี่จะกิน
<laughs> ก็บอกให้มันโตก่อนไงมันจะอิ่มไหมล่ะ
อันนี้จะกินอย่างเดียวเลย
ก็มันอร่อย
ให้ดูมองข้าวกัน สุกไหม
ไม่สุก กินไหมกับข้าว กินไหม กินไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไปหนูปล่อยนะ ไปเลยกับข้าว
คิดว่าน่าจะสุกหรือยัง
สุกแล้วมั้ง
เปิดเลย โอ้โห เหมือนเลยเหมือน
เหมือนข้าวต้มเหมือนข้าว
ทุกอย่าง สุกป่ะลองดูดิเอาลองไม่ร้อนมาลูก
ร้อนอยู่ถูกแล้ว
สุกไหมสุกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วจะกินไม่ไหม้แล้ว <laughs>
กินไม่ไหมแล้วเอาลองปิดเลยทั้งนั้น ปิดให้สนิทเลยนะ
โอเคเส้นอยู่แล้ว
ทีนี้ก็เอาไข่ไปออกตักออก เอาช้อนตักดีกว่ามั้ง
ช้อนตักอ่ะ ไม่ใช่พี่เลย
ร้อนๆเลยครับ ยกลงก็ได้ลูกถ้าไม่ถนัด ใช้เวลาไม่นานเนาะ เร็วนะ
เดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวพี่บีเขา
2-3 นาที
จะปอกไข่นะครับ
นี่
สุกไหม
ข้าวสุก พอด
ไห
ี
นดูดิ อันนี้ตักให้พ่อดูดิ
นี่
ข้าวสวยเลยครับ จริงนะสุกจริงหรือเปล่า
จริงสุกจริงดู
เหรออ๋อ
ปอกไข่กัน
เร็วมากเลยร้อนไหมลูก
ร้อนดิ
เราแช่ไว้ก่อนวะ
โอเค
อือฮึ ครับ
นี่จะกินแต่ข้าว
ถ้าพี่ตักข้าวก็ได้แล้วแต่ชอบอยากทำอะไรก็ทำไป เขาจะลองกินเลยนะครับ ตอนแรกว่า จะมาแค่ แกะกล่องให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะกลายเป็นว่าหุงข้าวต้มไข่จริงนะครับ พี่บีร้อนไหมลูก
ร้อนอยู่นิดนึง
นี่ครับ เขาวิ่งไปหาของ นะครับ ในกระเช้าเครื่องปรุงมาครับ วิธีชาวป่าวิธีชาวแคมป์นะครับมีอะไรก็ใส่ๆไปครับ สมจริงมากเลยวันนี้ ได้ผงมาม่า
แถมมีเต็นท์ด้วย
ฮะ
แถมมีเต็นท์ด้วย
วันหลังเดี๋ยวพามานอน ในทุ่งซะเลย แกะไข่นะครับ
พ่อกินไหม
กินเลยเพราะยังไม่หิวข้าว นะครับ นี่ก็ได้ไข่ต้มมาครับ
สุกพอดี
สุกพอดีด้วย
น่าจะไข่มะตูม
นะ ไม่ตูมแล้วสุกแล้วแหละ
ร้อนๆ ตักข้าวก่อน
ตักข้าวเลยอ่ะ
ตักเลยจะให้พี่
อันนี้ตักเอาเองก็ได้
<laughs>
คืออยากลองที่สุดคนนี้คืออยากลองทัพพีนะครับ จะใช้งานได้จริงไหม โอเค ดีไหม
เทกินนิดเดียว
ผ่านไหมเอ้าแล้วแต่
ผ่านอยู่ผ่านอยู่
ผ่านอยู่นะ ปิดฝาหน่อยวะ มันจะได้ เอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงไหนเทน้ำทิ้งกันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาปิดฝาหม้อ
เรียบร้อยปิดฝาหม้อ
ฝาหม้อครับอันนี้ก็จะทำพิธีกินแล้วครับ
<laughs> วิธีคิด
พิธีกินนะครับ ที่จะทำยังไงครับพิธีกินของคุณเนี่ย
เอาไข่ก่อน ไข่ลื่นซะเหลือเกิน
ตกไม่ได้กินซะเนาะ
อู้มาม
โอ้โหี ไข่สดมากเลยเหลืองใช่นะครับ เป็นไก่ที่เรามันหากินเองนะครับที่คอกวัวนะ
ไม่
ไก่ไม่ค่อยได้เลี้ยง
ตัวเป้งเรามาแล้วค่ะ ไม่
ทำยังไง
รู้ว่ามันบูดยัง
ซอสมันไอ ผงมาม่ามันจะบูดได้ไงล่ะ
ผงมาม่า มันไม่บูดหรอก
หืม
คิดว่ามันบูดไหมล่ะ
น่าจะบูดหรอกมันจะบูดได้ไง มาม่าอยู่ได้เป็นพันปีหรือมั้ง
<laughs>
ถ้าหนูไม่แทะก่อนเนี่ย
โอเคประมาณนี้สูตรไหนไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะอร่อยอ่ะ
สูตรไหนนี่ ลองดูลองดู นะครับเดี๋ยววันนี้ จบคลิปด้วยการกิน ไข่ต้มด้วยกับผงมาม่าของพี่บีนะครับเป็นไง ทำหน้ายังไงนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยคือ
อร่อยแบบ มันเค็มๆอ่ะ
เค็มอะไร
เค็มผง
เค็มมาม่า
ใช่ใช่มาม่า
มันก็ปกตินั่นแหละมันก็ผงมาม่าเนาะใส่เยอะก็เค็มแหละนะครับเดี๋ยวจบคลิปกันไปเลยพี่บีสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เจ้ วันหลังมาเจอกันอีกไหม
ตอนตั้งแคมป์
เจอทั้งแคมป์เลยเหรอ
ใช่จะตั้งแคมป์เลยมีเต็นท์อยู่
เคบ๊ายบายบ๊ายบาย
เพื่อได้ไปว่ายน้ำ